เฮ็ดทางใหม่เลยเนาะมาบัดนี้ สบายดีทุกคน ทางเข้าบ้านพ่อสาวสุยเองพี่น้องลงมาฮอดแล้ว
ร้อยมันเริ่มมัน
อืม
ร้อยมันเริ่มมัน
มีแต่เขาเตรียมสิปลูกเขาแหละ
เออยังไปแล้วจนได้2 ปี รับมันสันๆสนุกกัน ผู้บ้านเฮาได้สันๆสิเรียกกันเบิด
แต่ปากทางเข้าบ้านเฮาก็ใกล้เติบอยู่พี่น้อง
ส่วนสาวกเรียนเนาะ
ไผบักลุยบ่
เออ เรื่องมันนานนะ
มานั่งกูสู่อยู่มาเล่นโทรศัพท์บ่บ่มีสัญญาณเด้พี่น้อง
ว่า
ออกมานั่งอยู่นอกบ้าน เขาแปลงทางเข้ามาในบ้านเนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง ได้ผนังหนามืดตึบมืดตับแถวเตียงเลย
ก็คง อืม
โอ้บ้านของเว้ยนอกพวกเรานั่น เป็น น่ะ สักหนังนี่ยังพก นั่นแดงไปโฉบ
ใครเนี่ยมันจะมา ยังกินกันอยู่บ่ อ้าวห่มอันนี้ไปใช่แหละ
บักอยู่ก็ได้
นะ
ก็แป้นอันเติงนั่นนี่ ผมยังไงกับบักเลย
นะมันเกิดมันจีบกัน
เอาไปมันเป็นขา
นอน
มันไปเฮิงล่ะ
อืมบ่เบิ่งปานใด
ออกนอนมึงนี่
อืม
อ่อนแต่ไม่เฮิงมาผีก็ได้ ออกนอนอูบ่
ป้าโถเต็มกล่องเลยพี่น้องยายทิพย์
สวัสดีพี่น้อง <laughs> อ้วนขึ้นอยู่บ่หรือจอย
ก็ได้แหน่อยู่นะ
บ่าวซักกับบ่าวน้อย
มาทางไหน
โอ้ยเขาเจ้ามาสงกรานต์ปีใหม่นี่แหละมาเล่น
คนเครื่องคนคองลงพี่น้อง ดู คนหิวคนอีสางลงหากะแล้วพี่น้องเอ้ย ยุกีก็นอนสำเจียห่อละป้อมอยู่ ก็เจ้ามากินนั่น ปีใหม่พี่น้องทางนี้ยังกินกันอยู่เนาะเสียงเพลงอึกกระทึกหนึ่งน้องอยู่ ป้าเถอะ ยังเสียงเลยเสียงเหลือดอยู่ พี่น้องบักน้อยๆนี่มันใหญ่เลยนี่ ตะอะตะอะตึงตึง เอ้ยช่างดี เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ใหญ่มากแล้วบ่ดำแล้วได้ขาวแล้วบัดนี้
ปิ้งไก่เอาข้าวเมียนแล้วพี่ เออ แล้วว่าแล้วกินแล้วมันยัดมากินน่ะดอก
สบายดีพี่น้อง
ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยคานเลยได้กระยางเลยนี่
อ่ะดูเนี่ย
ตามันคือมุนแต่ ถุงยาดูถุงยาดู ถุงยาดูนะเป็นแล้วบ่ เป็นแล้ว
โอ้ยบ่ทันเป็นดอกยังเนาะ
<laughs> ดูแน่
อัน นั้นก็บ่ได้เป็นคือกันอันนั้นก็เลย
ยัง
คือบ่เมื่อกี้เขาเม็ด
แกกินเนาะอย่างเอา ยำโปะเลย
โอ้ยแม่งมากินเย็น
เหนื่อย
เออ
อยากนอนไม่จะได้เชื่อ
แปมแปะ
ได้ไหม หาเลยหาเลยหาเลย
แข็งเลยใจดีแต่มันบ่หายกัน
หาเลยหาเลยหาเลย
บ่เคยเห็นนะ
โมยอม อยากลงจนได้
บักแลหันบ่ให้จับพอดี
มึงได้เห็ดแห้ง
ก็บ่ได้แห้ง
เฮามันย่าน
นี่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 ลูกเอายังไง นี่นี่ลูกเอายังไง
หาแกนางแดง แล้วลงมา <laughs> ก็อีแม่เอามาหายเขาเจ้าเอามาหายเจ้าก็มาใช้บัญชีวิไล
ต้มกินอะไรได้ขอเพิ่นให้แน่ จะว่าให้เพิ่นเอามาให้อีก
อืมบ่มี
เอาเขาเมียนนั่น อย่างคนขวม
เฮ็ดอะไร
มาแต่เพิ่ง
สบายดีป่ะลูก
อยู่น้ำลุงตุ้ยเด้ออยู่น้ำผลในตุ้ยเด้อ บ่ต้องเมื่อ
เป้ค่ะ
พระเจ้ายังกินกันอยู่พี่น้องเลยทางนี้ ยังเสียงลำทวดๆอยู่ พระแต่ฮาวก็บอกใจกับครั้งแรกเลยพี่น้องแม่ยาได้ลงมา หาดองทางนี้ ครั้งแรกได้ลงมาเห็นนี่ เดี๋ยวไปทำงาน
ไปเปลี่ยนชุด
ส่งข้าจัดเนาะ แก้เอาอีก
ต่าง
มือแต่พี่น้องเลย
มีแนวกินนะคะจะให้เอา จะให้จับ
คือไอเดอร์เอ็มไออูแน่บัดนี้
โหดมาหอนหอนแล้วนี่รอหอน
อยู่คุณก็ห่อนคือกัน
หอนคือกันบ่อยู่ผล
อืมหักมันโล่งมันละโล่งโตนอยู่ตาดตาดอันนี้มันผัดมันอะไร
มันอยู่กลางบ้านมันบ่ได้อยู่แถวทงแถวอันนี้ มันอยู่แถวทงค่ะแค่แน่มันเย็นมันล่มเลย เมื่อวานนี้ฝนตกหน่อยหนึงเมื่อวานนี้ค่ะ กินได้
ทางบ้านก็ตกคือกันตกแต่เฮิงเลย ตกแต่เฮิงแล้วก็บ่ได้ตกอีก
ตกสีแห้งๆแน่ค่ะก็คือสิเย็นแน่แหละ
เต็มเลยหม้อ
พี่น้องเอ้ยซ้ำสิระวังยูกิบ่ให้เว้าเฮือนไปเฮือนใกล้หนทางถ้าเบิ่งมันลุกนี่32รอบกับหนทางนี่ คักแน่พี่น้องมึงดูหนทาง มันแหงมากถ้าเบิ่งมือหนึ่ง32รอบกับขามทางนี่
สิว่าย่านมันสวัสนา
จะถาเบิ่งก็จะบ่เชื่อนะ เจ้าน่ะสิโป๊บพุ่น
มันสิได้ย่านมันพุ่นนะ
มันบ่ได้ย้านเด้อนี่
ต้องละโมกละเงกเชิญเลยสิท่านมันล่ะ
มันตื่นมาจังเบิ่งน้ำสางน่ะโอ้ย
มันสางซาแล้ว
เฮาอย่ามันตกตายบ่แม่นหยังดอก <laughs> อาลีแม่
โอ้มันกันไปเบิดข้อแม่
จะเฮ็ดในของแบะนะมันไปขึ้นอยู่คุมื้อ
อืม
ไต่บ่ได้แล้วขึ้น
พอทาราบหันพอทาราบแล้วจนพิษกันก็เมทาเรียมนะว่าอีซุยบ่แม่นลูกกู
ข่อยก็ยังว่าบ่แม่นกินบ่จัก
ได้ยินว่าอีซุยอีซุยอีซุยหันลูกบักตุ้ยด่าว่าลูกก็เมียเก่ามันนะ
เราว่าเฮาบ่แม่นลูกเจ้า
เออ ลูกก็เมียเก่ามันนะ
<laughs> ลูกกับเมียเก่าอีพ่อ เจ้าแม่นอลีบ่จักเถอะนะ
บัดนั้นอันเมทาเรียมมาหือ ลูกอีทิพย์ อ้าวลูกอีทิพย์มันกลับไปจังแล้วได้ยินว่าลูกอีทิพย์มาซะ จนเถียงกัน
บ่แม่นลูกบ่แม่นลูกเจ้า
เออ
ลงไปใส่ลง YouTube ใช้ยูทูบเบอร์หมด
เออ
ดีแล้วเว้ยเงินเนาะนะ
แล้วกันพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่าเฮาบ่แม่นลูกพ่อกับแม่แล้วบัดนี้
คงบ่ได้มาอยู่นี่นะ
เขาเจ้า
บ่ได้มาอยู่พี่เขาก็บ่ว่าติ
ว่า
มันเขาบ่เคยเห็น เขามาก็มีแต่มายามฮะ
อยู่พุ่นบ่อยู่นั่นพุ่นบ่
อยู่สวรรค์
สวรรค์หมอ
เนี่ยต้องลองเข้า
ทงตีเฮามาเพียงเฮาสิใส่
อยู่บ้านตุ้ยเจ้า
เอาเมียนเป็นบ่อนก่อน
เฮาสากเฮากู้ว่านแล้วเฮาสิถือมาใส่เองเฮา
เอาอยู่ไสมึง
แต่ว่าบ่ได้ตก
อ้าวเท่เห็น
ว้าโธ่
ห่อนนี่พี่น้องเอ้ยห่อนจนมีบอลอยู่นี่
หัวก็บ่มีจักดีพี่น้องเอ้ยบาดนี้ คันพอมัน
เมื่อก็สิได้แล่นน้ำมัน
คันพอมันได้ขึ้นนั่นไปเก็บบักจองตายแล้วครับเป็นสารวินแท้ๆ
มื้ออื่นแล้วเขาสิขึ้นเขาเตรียมนะ
สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มีอิหยังก็บ่มีบ่มีอันหยั่วเลย
มีซ้ายหนึ่งนะอยู่น้องคุณ
เอ๊ะคนอีหน่อยนะมันโดดว่ะ
ได้อยู่บ่หน่อย
โดนอ้าว
มี TikTok ติ๊กแต่งอยู่บ่
การ์ตูนโดดไป
เออนั่นแล้วพอได้ต้องๆก็ยังดีนะพอหยั่วมันอยู่จักหาจัก10นาที
ปีอันนั้นนี่ใช้บ้านโหลดใส่แล้ว
โอ้ไผ บ้า
มาใส่แน่
ยายสิไปกันมาแล้วจะเบิ่งหรือผู้สุดเล่งพู
พี่แต่ว่าเรื่องว่าตอกนี่และนี่แถวนี่นี่ได้ขึ้นนี่หอมขึ้นเฮ็ดคือของนี่เฮาก็ขามเอา
มันบ่อยู่มันสิให้สักลงอะติ
ไปเห็น
บ่ได้แอมมันดอกมันจะซ่อมเอาหั่นแหละ
อ่ะญาติ
อิหยังอัน
หาเวียกให้สู้
<laughs> พี่น้องยายเงิงไปซื้ออันของอันลงมาแต่บ่ทั้งเสือทั้งสาด
อ้าโธ่
มาให้อันลูกไผ่ญาติหางานให้ลูกไผ่ว่าซั่น
หางานให้ลูกไผ่ร้านไผ่และบ่แม่นสินั่งซื่อ
นั่นคนดูลงมาแล้วเป็นจังซั่นแล้วได้จะเฮาก็ไล่เมื่อเลย
โอ้ยมันสิยากจักมือ ยากแต่มักหนึ่งสองหมดก็แล้ว
ตัวหนึ่งนะผู้บ่ทันได้อันนั้นเด้อบ่ทันได้อิ่วนะ
จะไปหาตัวเสียงเรือมันอยาก
แม่ลูกอ่อนมาอยู่เบิด <laughs> มาหยัด
ถ้ามีอิ่วนะยืม
อันนี้ก็ยังอันนี้ก็มอน
มาอิ่วนี่นะบอก
บ่มีแล้วอิ๋วมีแต่ถอกลงแล้วก็คอยม้วนเอาตีเอา
ถ้ามีแฮขาดนะ
พี่น้องเฮือนไกลหนทางระวังแบบหนักหน่วงเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่
กลางขึ้นแล้วก็เทงี้ลง
แม่นนี่ออกไปนี่ก็หนทางอีก
ก็หันกูเอาไม้ จะว่า
คันสิอยู่โดนบ่ได้ก็แม่นอยู่โดนบ่ได้นำลูกพี่น้อง
ตากัน
มันมีแต่แล่นย้านระวังยากละบาดนี้
10,000
อย่าพอสิ
มันก็ยังถืออยู่ดอก
7 หน่วยต่อร้อย หน่วย 7 หน่วยต่อร้อย
อ้าวพี่น้องเอ้ย
อีหน่วยเท่าไรหนอ15,000บ่
หมอ
นี่อันนี้นี่ได้
ของร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง65เนาะ
อืม เอาพี่น้องเอ้ยเฮาสิได้ลาคลิปส่ำนี้ละพี่น้อง
15,000บ่หนอข่อยซื้อ
คลิปนี้ก็สิได้ลาพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
15,000 หน่วยหนึ่งน่ะ คันงิ้วบ่พอก็แบบว่า
สบายดี FC ทุกท่าน